สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกับพี่ปออีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมาสอนทำขนมเค้กแต่งงานนะคะ อ่ะ กดตามที่พี่ปอวงไว้เลยนะคะ อ่ะ กดไปที่ item item แล้วก็ prop นะจ๊ะ มากดตรงนี้นะจ๊ะ ที่พี่ปอจะใช้คือไอ้แท่งสีแดงๆ ไอ้ที่เรากดมามันจะอยู่ฝั่งนี้นะ เห็นไหมที่พี่ปอทำลูกศรไว้ แล้วก็กดขยายให้มันใหญ่ แล้วแต่เราว่าจะเอาแค่ไหนนะจ๊ะ สำหรับตรงนี้เอาไว้แบบว่าทำให้มันยืด ยืด เอ่อ ยืดแล้วก็ทำให้มันหนาหรืออะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวลองหัดเล่นดูนะจ๊ะ อ่า พอเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม แล้วก็เปลี่ยนสีเลยจ้ะ จะเอาสีอะไรก็ได้ พี่ปอใช้เป็นสีขาวแล้วก็เนาะ เค้กแต่งงานส่วนใหญ่มันจะเป็นสีขาวนะ เสร็จแล้วเราก็จะทำอีกเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ อ่า ทำอีกเหมือนเดิมเลย อ่า อันนี้พี่ปอจะขยายให้มันใหญ่ ใครอยากให้มันเร็วๆก็กดเครื่องหมายถูกเนี่ย อืม มันก็จะแบบใหญ่แบบคูณห้าเท่าไปเลยอะ ใหญ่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  ก็ในเมื่อที่เราทำเสร็จแล้วใช่ไหม ใครจะทำกี่ชั้นก็ได้นะ จริงๆพี่ปอว่าจะทำเจ็ดชั้น แต่รู้สึกว่า เฮ้ยมันเยอะไปป่ะ อะไรเงี้ย ลองหัดทำแค่สามชั้นพอ แล้วเราก็แบบว่าดูเอานะ ย่อขยายอะไรแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็กระดึบกระดึบกระดึบมันไป หัดลองเล่นดูนะ ไอ้ลูกศร เนี่ย ชี้ขึ้นชี้ลงก็คือแบบ เราต้องดูหมุนตามด้วย เอ้ย เรามองทางนี้มันอาจจะตรงแล้ว แต่จริงๆแล้วมันยังไม่ตรงนะ นี่ เห็นป่ะ พี่ปอก็ทำเสร็จแล้วสามชั้น แล้วพี่ปอก็จะเอาไอ้ เขาเรียกว่าอะไร กลมๆเนี้ยมาตกแต่งให้เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร ช็อกโกแลต เออ นะ เป็นช็อกโกแลตไว้อะ ไว้ช็อกโกแลต เออ เห็นป่ะ เอาขึ้นไปเลย เนี่ย จริงๆแล้วเราอาจจะเห็นว่า เฮ้ย มันอยู่ใกล้จริงๆแล้ว ถ้าเราเดินมาอีก เฮ้ย มันอยู่ไกลมากเลย เราต้องกดลูกศรไป เลื่อนเลื่อน พอเราเลื่อนเสร็จจนพอใจแล้วใช่ไหม คราวนี้เราอยากจะทำอีก อีกลูกนึง แต่ว่าเราให้เหมือนกันเลยนะ เอาให้แบบเหมือนกันลูกนี้เลย ให้เรากดตรงนี้นะจ๊ะ คำว่า copy นี่เห็นปะขึ้นตรงนี้แล้วก็กดคำว่า copy เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาตรงนี้ให้เรากดตรงเนี้ย เห็นไหม ที่พี่ปอวงไว้ให้อะ มันก็จะเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ เหมือนเดิมทุกอย่าง โอเค ถ้าใครลองทำดูนะ มันจะได้ไม่ต้องมาแบบว่ากดใหม่แล้วมันจะได้ลูกใหญ่อย่างเงี้ย พอเรากดอันอ่ะ เดี๋ยวลูกนี้เล็กลูกนี้ใหญ่มันไม่เท่ากัน เออ แล้วก็กดคำว่า copy ไปเลย มันจะได้แบบว่าง่ายขึ้นนะ อ่ะ แล้วก็ขยับเขยื้อน อันนี้พี่ปอทำสองชั้น ทำให้มันรอบเลยอ่ะ ของพี่ปอนะ อันนี้พี่ปอก็เป็นชั้นที่สองแล้ว พี่ปอก็จะทำเป็นรูปหัวใจ ไอ้ที่เราสร้างทั้งหมดมันจะอยู่ตรงนี้นะ ที่พี่ปอขีดไว้เกี้ย เนี่ย เราก็พยายามจำให้ได้ ถ้าสมมุติเราจะกลับมาปรับแต่งเพิ่มเติมใช่ไหม เราต้องจำให้ได้ว่า เฮ้ย ฐานแรกอะมันอยู่อันแรกใช่ไหมอันที่สองอันที่สามเนี่ยคือเรียงลำดับเราจะได้แบบว่าไม่งงไงเออจำนะ ว่าเอ้ยเดี๋ยวเรามาแก้อันนี้หัวใจเล็กไปหัวใจใหญ่ไปอะไรเงี้ยเราก็กลับมาแก้ได้ อ่านี่นะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคน นี่พอเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ปอก็จะทำเป็นต้นไม้พี่ปอจะเอาเป็นต้นนี้แซมแซมลงไปให้มันดูแบบน่ารักนิดนึงอยากเห็นของคนอื่นบ้างจังว่าทำแล้วรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงเออส่งมาให้ดูทางเพจได้นะจ๊ะทุกคนเพจพี่ปอนะคะเพจชื่อว่า pormych Channel ลองกดเข้าไปดูนะจ๊ะที่เพจส่งมาให้ทางข้อความก็ได้เดี๋ยวอยากดูว่าเฮ้ยคนอื่นมีไอเดียยังไงอ่ะเอออยากเห็นน่ะคือเห็นของตัวเองคนเดียวแล้วแบบอยากเห็นของคนอื่นด้วยเออว่าคนอื่นเขาสร้างอะไรกันอย่างเงี้ยใครว่างส่งมาให้ดูหน่อยดีว่าเอ้ยตอนนี้หนูสร้างบ้านคฤหาสน์ราชวังแล้วนะพี่ปอเอออ่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่อย่าลืมนะ ใครสร้างอะไรเสร็จแล้วขอดูหน่อยดิ เออขอดูหน่อยจะได้รู้ว่าเอ้ยสร้างเก่งด้วยนะอะไรเงี้ยอ่ะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้นะจ๊ะอ่าไปแล้วจ้าเจอกับพี่ปอใหม่ในคลิปต่อไปนะเนี่ยขนมเค้กแบ๊วๆเออ